ค่ะและนี่คือ สามสิบ ปีแห่งความสำเร็จนะคะ และเราจะติดปีกโตก้าวเข้าสู่ตลาด เอ อี ซี ไปกันกับบริษัทคาแลคไทยเยอรมันจำกัดนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ เรียนเชิญถ่ายภาพเพื่อเป็นเกียรติกับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการของเราด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะว่า แล้ววันนี้ค่ะก็จะมีการขยายสาขาต่อยอดนะคะ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้ประกอบการนะคะ ขึ้นบนเวทีทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ และสำหรับภาพนี้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพได้และก็รวมไปถึงเรามีช่างภาพพิธีการมาให้นะคะ ถ้าหากท่านใดอยากได้ภาพเพิ่มเติมเราจะทำการจัดส่งไปให้ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถติดต่อนะคะที่จุดลงทะเบียนเพื่อที่จะ ให้อีเมลนะคะหรือว่าที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ของเราหลังจากนั้นค่ะจะทำการจัดส่งภาพสวยๆไปให้เพื่อที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารตรงนี้กันค่ะ และสำหรับพี่สื่อมวลชนนะคะ วันนี้เราจะมีการทำ group interview นะคะหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้ลงค่ะ สำหรับ group interview นะคะขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนค่ะที่ห้อง Business Center นะคะ สำหรับห้อง Business Center นะคะจะอยู่ที่ชั้น แปด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รออยู่หน้าลิฟต์นะคะนำพาพี่ๆสื่อมวลชนไป ใครที่มีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดียิ่งขึ้น เรียนเชิญสอบถามกันได้หลังจากนี้นะคะ Group Interview ค่ะที่ห้อง Business Center ชั้น แปด ค่ะ รวมไปถึงนะคะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการ หรือตัวแทนผู้ประกอบการแฟรนไชส์คาแลคหกแปด และโมริแคร์ by คาแลคหกแปด เข้าร่วมประชุมแผนงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในช่วงภาคบ่ายนี้ค่ะ ซึ่งเราจะมีการประชุมแผนงานกันนะคะ พร้อมกับบรรยายข้อมูลต่างๆ ให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นว่าเราจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงตรงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยลงทะเบียนได้ที่หน้าห้อง Chamber ชั้นห้อง Chamber หนึ่ง สอง ชั้น บี นะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่พนักงาน
ขวาไม่ไม่มี staff ข้างบนเนี่ยมัน
วันนี้ เรายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ค่ะก้าวขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เป็นเสมือนหนึ่งคำมั่นสัญญานะคะที่เราจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกันการันตีจากประสบการณ์ของงานที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปีของบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดนะคะมีสิ่งดีๆมามอบให้กับทุกๆสาขามีสิ่งดีๆมามอบให้กับลูกค้าทุกคนและก็สิ่งดีที่จะมอบให้กับ
ไม่รู้ ไอโฟน ไม่รู้
ทำงาน ดูงานแล้วขอช็อตสองค่ะมี acting กันนิดนึงนะคะกดไลค์ค่ะยกมือขวากดไลค์ค่ะโอเค ยิ้มด้วยนะคะกดไลค์แล้วยิ้มด้วยค่ะ
เชิญเชิญพนักงานด้วยพนักงาน
ค่ะตอนนี้ขอเรียนเชิญพนักงานคาแลคด้วยนะคะเพราะว่าท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทคาแลคไทยเยอรมันจำกัดก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในวันนี้เรียนเชิญพนักงานบริษัทคาแลคไทยเยอรมันจำกัดทุกคนเลยค่ะ
โอ้ยโทษครับ เฮ้ยมือถือเราเราเก็บไว้นั่น
ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นพลังขับเคลื่อนนะคะให้องค์กรของเราก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะมาด้วยความภาคภูมิใจได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ที่นี่นะคะทุกคนมีความสำคัญค่ะเพราะว่าทุกภาคส่วนจะมี ความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรก้าวเข้าสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันนะคะไม่ว่าจะขาดคนใดคนหนึ่ง งานดีๆนะคะหรือว่าความสำเร็จจะไม่ก่อเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะทุกความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะที่อยากจะเห็นองค์กรนะคะมีความสำเร็จค่ะและวันนี้ทุกคนก็ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วนะคะ
ฮะไม่เป็นไร
ยิ้มเต็มที่เลยนะคะหล่อที่สุดสวยที่สุดในวันนี้ค่ะ ขอช็อตสองกดไลค์อีกครั้งได้ไหมคะ มีกล้องส่วนตัวด้วย ช็อตสามช็อตสุดท้ายค่ะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเย่แล้วชูมือขวาค้างไว้นะคะอย่าเอามือขวาลงถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเย้ ค้างไว้ค่ะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ด้วย นะคะและก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะในนามตัวแทนของบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดนะคะขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติมาในวันนี้รวมไปถึงแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะขอขอบพระคุณล่วงหน้ากับการช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารดีๆของบริษัท
ฮะ ได้ป่ะ
คาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดค่ะและเราให้คำมั่นสัญญาบนเวทีแห่งนี้นะคะว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบกิจการที่เป็นตัวแทนทั้ง ห้าสิบสี่ สาขานะคะแล้วก็สาขาที่ผ่านมารวมไปถึงค่ะกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราที่จะตอบสนองครบทุกความต้องการของเจ้าของรถให้รถของคุณดูดีดูงามและใหม่อยู่เสมอนะคะ
One one two three
รู้สึก ในกิจกรรมภาคเช้าหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะ
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง one
เชิญทุกท่านและ อย่าลืมค่ะสำหรับตัวแทนผู้ประกอบการนะคะในภาคบ่ายเราจะมีการประชุม
two three รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
บรรยายให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันตอน
one two three
นี้ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
thank you ของคุณปุ้มแฟลชไม่ชาร์จไฟไม่พอได้ของคุณก๊อฟเยอะ คุณปุ้มลองเปิดดูอาจจะไม่ได้รูปด้วย ต้องรอของของเอาออยไร แฟลชมันไม่ชาร์จอ่ะมันกระพริบชาร์จติ๊กติ๊กติ๊ก
ใช่ใช่ อันนี้มันช้า กล้องโทรศัพท์เจ๊งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำตกที่เยอรมัน
เฮ้ยไม่ผมไม่อยากยุ่งกับเขา เราเราไม่อยากอยู่กับเขา
ค่ะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะอย่าลืมค่ะเราจะมีช่วง
ถ่ายให้
group interview นะคะตอนนี้เลยนะคะเรียนเชิญพี่สื่อมวลชนไปที่ห้อง
ยืนดิถ่ายให้ ถ่ายให้ถ่ายให้พูดเลยพูดเลย
Business Center นะคะชั้น แปด ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่รออยู่หน้าลิฟต์นะคะสำหรับ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆ
group interview นะคะ
one
เรียนเชิญที่ห้อง
two three
Business Center ชั้น แปด
สวยมาก
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวยมากอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง ใกล้ๆกันใกล้ๆกันรักกันรักกันอีกอีกอีกใกล้อีกอีก one two three สวยมากจริงเหรอ
เร็วเร็ว
เออได้ได้ได้พี่เป้พี่เป้ อ๋ออ๋อ พี่เป้พี่เป้ไปไหนพี่เป้พี่ นางฟ้านางฟ้าเร็วเร็ว
ครับหนึ่งสอง
คุณปุ้มค้างไว้คุณปุ้มค้างไว้ค้างท่านี้ผมจะบอกว่าเบื้องหลังนี่เบื้องหลังเราสามคน โอ้โหเบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลัง อุ้ย
ครับขอบคุณครับ
เอาผมครับ
เออพี่เอาจะวาน
พี่เป้พี่เป้ เออมีแฟนมีแฟน
รูปมันแปด
นางฟ้า คนถ่ายเยอะเลยรูปละห้าบาทนะ พี่เป้ มองกล้องครับ เดี๋ยวน้องขยับทางนี้นิดนึงโอเค นางฟ้าขาโดนเหล็กแล้วสงสาร มองกล้องนะ one two three one two three อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง one two three โอ้โหสวยมาก คอนเซ็ปต์ผมเลย
ใครผมมั่ง
เอาได้ได้ได้
ฝากอัพไปด้วย
อย่าพี่ปรเมศถ่ายพี่ปรเมศถ่ายกับน้องพิตตี้
เขาจะหนีแล้ว ได้ได้ได้
sorry
ได้ค่ะ
แข็งเลยอ่ะ
พี่โด่งพี่ปรเมศ
ขออีกรูปนึงขอรูปนึง
นางฟ้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะ
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
คนจะถ่ายเยอะ รูปหนึ่งรูปหนึ่ง นางฟ้ายิ้มยิ้มนะ one two three สวยมาก
ถ่ายไม่เห็นมีบอกหล่อมากเลย
เออเอาเอาเหรอ
เออสวยมากทีเดียว
เดี๋ยวแอบแซวแอบแซวก่อนแอบแซวก่อนเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
เอาบอกใครบอกใครอย่าลืม
แอบแซวแอบแซวแอบแซว
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสองท่านนะคะ
ถ่ายแล้วครับอาจารย์
คุณปุ้มอย่าพึ่ง คุณปุ้มอย่าพึ่งอ่าอ่าผมเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง โอเค
เอาค่ะพี่โด่ง
สวยมาก
จุ๋มจุ๋มหรือพิตตี้
กูทายักแร้แล้วเนี่ยสามรอบลูกกิ้งไม่ได้ทาเหงื่อออกเลย
เหม็นนะ อันนี้ของพี่ปรเมศเดี๋ยวเอาของพี่โด่งก่อน
เออถ่ายพี่เอาพี่โดง
พี่โด่งทันไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม ยังไม่ชัดนะคะ อีกภาพหนึ่งเนาะหนึ่งสองสาม
สวยมาก เหม็นจริงเหรอต้องฉีดเพิ่มนะลูกกิ้งไม่ได้ทา
ใช่ใช่อ้าวเขาไปแล้ว
เขาจะไปเขาจะไปไอ้นี่
งานต่อ
ไปไหน
ข้างล่างต่อเขาต้องไปต้อนรับข้างล่างต่อ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายข้างล่างก็ได้ค่ะพี่ไปทานข้าว
มีอีกที่ละห้องกินข้าว
จารย์สาขาเมกาเนี่ย เขาเป็นอะไรกับพี่ปุ้ม ทำไมหน้าเขาคล้ายแฟนกัน
ไปอย่า
เป็นเพื่อนกัน
เหม็น
ทานข้าวบีบอย
ฉีดแล้ว
พี่ปาไม่ได้ทานข้าวนะ
ได้ครับครับ
ฉัน เป็นหน้าคล้ายๆพี่เก๋
เป็นเพื่อนกัน
ดูแป๊บๆเหมือนกันเลยเนาะ
เอาพี่อนันต์สวัสดีครับโอ้โห
ตากล้องยังอยู่หน่อยเดี๋ยว
เออเออเออ
นี่นก
พี่อนันต์ติดไหม
ยินดียินดี
ติดไหม
ติดไหน
รถติดไหม
ติดไม่ติดมาไม่ติดมามาไม่ถึงเฮ้ยเอากล้องกล้องถ่ายรูปหน่อย
มาเรือเลย ได้ได้ได้ครับ ติดมากติด
โอเค พี่ตุ๊กเดี๋ยว
ป้ายนู้น
ยังอยู่นะ อยู่อยู่
พี่อนันต์ป้ายนู้นพี่อนันต์ป้ายนู้น
นี่โอ้ขึ้นเวทีแล้วว่าเอ๊ะ อายุลดไปลดไปลดไปยี่สิบเลย
อ่าสิบสิบปียี่สิบปีเลยฮะ
ลดไปยี่สิบเลย
พี่จิตรครับเดี๋ยวพี่พี่จิตรครับพี่จิตรคุณอนันต์เชิญถ่ายรูปนิดนึง
เอารูปให้เขาด้วย
ได้ได้ได้
เดี๋ยว
พี่จิตรครับคุณอนันต์ขอถ่ายรูปเล่นๆครับ
ถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวผม
ได้ได้ครับ